สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านเลย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วก็ติดตามนะคะ วันนี้นะคะ พรรณภายังอยู่ที่บ้านกอกดอนขยอม จังหวัดบุรีรัมย์อยู่นะคะ เนื่องจากเมื่อคืนนะคะ เราปล่อยโคมไปแล้วนะคะ ทำให้โคมขาดนะคะ <laughs> ขาดครึ่งนะ เมื่อคืนนะคะ เช้านี้นะคะ เอ่อ เราก็เลยมีการแก้ตัวนะคะ เขาก็รีบปะทันทีเลยนะคะ มีการแก้ตัวแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ว่าตอนนี้เขาทำถึงไหนแล้ว เพราะว่าพรรณภาไม่ได้ช่วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าทำถึงไหนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยในตอนกลางวันนะคะ ไม่ได้ปล่อยกลางคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยกลางวันนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าจะปล่อยช่วงไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เขาขออนุญาตแก้มือค่ะ แก้มือคือจะต้องขึ้นนะ วันนี้ก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพเราจะต้องปล่อยลูกสุดท้ายให้ขึ้นจนได้นะคะ
โอ้เบิ่งเลย
เอา
รถปิกอัพแล่นเขาได้ผลแล้วเนาะ
เอาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ครับเขาได้
เอาอีกแล้ว บอ
อืม
แก้มือค่ะ แก้มือ ลูกเมื่อคืนนี่ เอาอีกแล้วค่ะ เอาจัดไป นี่หมองหัวบ่ล่ะ โอ้ย งามอาดหลาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ชุดนี้เขาจากโหลนี่
ว่า ป้ามันจะโหลวะ
ฮะ สิบสองโหล
สิบสองคูณแปด
สิบสองคูณแปด
แปดสิบ
เก้าสิบหก ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลัง มัดลวดแล้วนะคะ อ่ะ มัดลวดแล้ว พี่น้องใกล้จะได้ปล่อยแล้วล่ะ แก้มือ แก้มือ เนื่องจากเมื่อคืนนี้เฮ็ดให้ขายหน้าขายตาแห้ง
อืมย้อน ย้อนย้อนย้อน
เนี่ย
อืมย้อนย้อนอีกยังไง มันเดี๋ยวนี่มันโค้งอยู่ ออกไป โอ้บ่ได้เลย
ลวดก็จะผ่าสี่เส้นนะคะ ก็จะได้เนี่ย สี่เส้น เส้นที่หนึ่งที่สองที่สามไปแล้ว อันนี้เส้นที่สี่
ไปเออ
อ่ะจับ เส้นที่สี่ กึ่งกลางวะ
ครับ
ต้องกึ่งกลางนะคะ
เอ๊ะคืออะไร
อืมไปใช่ไหมเออ
ฮะ
สัมภาษณ์แน่เมื่อคืนนี่ที่ว่ามันขาดเป็นพ่อหยังเอา
นักใส่
นักใส่แล้วก็โค้มันบ่พุ่ง
นักใส่ โอ้เมื่อนี้ก็เลยที่แก้มือเนาะ
แก้มือ
แก้มือ แก้มือ ใส่ต้องดีเมื่อนี้ เตรียมที่จะปล่อยโคมนะคะ ตอนนี้เป็นเช้าตรู่เลยนะคะ ประมาณหกโมงเช้าค่ะ ประมาณหกโมงเช้า ท้ายนะคะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะ เรา เราไม่เลทแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วค่ะ เป็นลูกสุดท้ายจริงๆ
ยกจอมมันขึ้น
ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ
ยกจอมมันขึ้นยกจอมขึ้น
รอบนี้คือก็คือลูกลูกสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ เราจะไม่เลทแล้วนะคะ เราเลทไม่ได้แล้วนะ เราต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ โชว์อีกลูกสุดท้ายนะคะ เป็นยามเช้านะคะ
เอาออกเอาออก
เอ้ยก็อีกน้ำมันแต่แฟนมัน
ลูก ดึงออกแล้วนะคะลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ
ว่ามันติดตัวน่ะ
ลูกใหญ่มากๆ
บ่มี
เอาเสียงใจมันจะ
ไม่เมาดันดันข้างล่างขึ้นดันดันบนกระด้งดันนั่นขึ้นแน่
แจมแจมมาดันทางไหนแจมมานี่แจม
ดันกระดาษ อันนั้นมันเจ๋
ลงกันคักนี่เป็นยันต้องไม่เท่านี้
เดี๋ยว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 เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงอีกเลย
เดี๋ยวลงอีกลง
เอาลงขึ้นอีก
ให้ออกไปนี่แม่
เพื่อ กล้าไม่ดอกง่ายก็นั่นหรอกเอง
เวลาที่เราก่อไฟนะคะ ก็ควันจะเข้าเนาะ ควัน ควันเข้าเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อ โคมตึงขึ้นนะคะ
ขึ้นเร็วแต่ว่า
ตึงขึ้น ตึงขึ้น โอ้โห สวยมาก
ทะลุ
อันเนี้ยคือถ้าเราปล่อยกลางวันนะคะจะ
เร็ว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 
ใส่แม่บ่ใส่
ทำให้แบบว่าสวยมากๆจะเห็นสีนะ
ไปซะอีก บ่เอานี่มาจอด
แต่ว่าวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราจะไม่มีพลุเนาะ
โอ้ยหาสายกระทัดกับบ่มีเนาะ
ไม่มีประทัด ไม่มีพลุให้เห็นเสีย แสงสีเสียงเนาะ
เอ้าก็คือบ่ให้มันตอบตอบบอลกลางเนี่ยอัน
เดี๋ยวก็ไปใส่อีกละ
ว่าเอามัดใส่บอลกลางเนี่ยแต่เสามันติไหม
มันลูกแห้งเอา
เนี่ย แต่ว่าให้เห็นลูกตัวนี้สวยมากๆหนึ่งสอง
เอาลกขึ้นไปยกขึ้นไปอีกเมา
สาม สี่ห้าหกเจ็ด
ยกอีกจังน้อยกัน
เจ็ดแถว
ผู้เดียว
ยกขึ้นยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
มือกลางๆไม่เป็นเลย
เออยกขึ้นก่อน เดี๋ยวมันจะโดนไฟ
เตรียมไปเขากล้องเลยเพียงเจ้าไหม
เออ
ยกขึ้น
ห้องห้า
บ่ต้องรออยู่จะมีหลับพอแล้ว
บ่ผู้มัดเขาโกโก้
ฮะ
ผู้มัดเขาโกโก้
ฟันคือสมคมหน่อยก็ได้ เฮ้ยว่าจับเสียเขาจับยืนจับเป็นเสียเสีย
ยกขึ้นมาที่หลังได้เลยลูก
ยืนโกโลอย่างนี้สั่นเลยเนี่ย
ปานนั้นบอกเขายืดขึ้นสิ
เอ้ยข่อยก็ยกอยู่พี่ล่ะ
โอ้ยเส้นดีหลาย มันไม่รู้หรอก
ดูเลยวะ
จุดเลย
เอาจุดเจ๊กง
มันฉีดมา
ตึงแล้วนะคะ ตึงแล้วสวยมากๆ ตึงแล้วสวยมากๆ จุดแล้วนะคะ จุด
มันไม่กับโคกแล้วหาใส่
จุด ไส้ที่โคมแล้วนะคะ เขาหมุนให้ชมด้วย
ล้ม
มีรอยปะบ้างนะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่มันก็ต้องมีรอยปะบ้าง
ปล่อยได้เจ้า
ฮะ
ถือไว้ได้เจ้าปล่อยปล่อยมือดิ
โอ้ ลูกไม่เมือง
เออไปเลย
โอ้มันขาดน้ำขอบเลย มองลวดอ่ะ
ขาดอีกแล้วเด้อใส่อันกระดาษแหวมาเมีย
บ่
ปล่อยไปเลย
ยัง
ปล่อยไป เอาขึ้น
เดี๋ยวให้มันตึงๆก่อน
ให้มันแม่แม่อมน้ำน้ำมันไหล
ให้มันคาก่อน
พอ
เอาดิ
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะใช้เวลาแค่
นั่นน่ะ บอบ่ใช่กระโหกไปเร็ววะ
สองสามนาทีนะคะ เราขึ้นได้แล้วนะคะ
มันไม่กระโพกใส่มันไม่กระโพก ขึ้นนี่เลยวะ
ใช้เวลาแค่ สองสาม นาทีนะคะ
มันยาวพูด
สวยงามลูกสุดท้ายของปีนะคะ สองห้าหกเจ็ด นะ อ่า
ลมแห้งแท้
เป็นลูกสุดท้ายค่ะ
ลม
ภาพว่าล่ะ
บ่ไงบ่เนี่ย
มันยาวบอกคือว่าต้องเก็บบ่
ลมแห้งเด้อบางเบียงมันไป ไปก็โคมันยาวโพดไปยาวอะไรแม่ โอ้ตกไก่เลยเสามันไปน้ำลม
เจ็ดแถวนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ ลูกยาว
มันพับขึ้นมาหนักเจ้าลงลงสูงคือว่า
มันไปมันลมแห้ง
จะเอียงเอียงนิดนึง
ลงแล้วทีนี้
บ่ล้มดอกว่า
เอียงนะเอียงเนาะ
เบิ่งเขาดอกปากเสียๆอยู่เนาะ มันพับไปว่าโค้งลูกมันเขามาแต่ยาวๆนะ มันพับไปว่าคุณประธาน ว่าบ่ได้เบิ่งจังได๋ค่อยว่าล้มอยู่นี่ เนี่ยคนน้ำเอา ขึ้นบ่งามบ่ ขึ้นบ่งาม แต่ว่าถ้าแม่นนี้ประพัดพวงนี่
ค่ะ ก็สำหรับลูกนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็ขึ้นนะคะ ขึ้นเดินทางอย่างสวยงามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ตามกันอีก
ปีหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
เพราะว่าไปลมจะพัด เออเอาลงอีกแค่หนึ่งที่ไหนเอาลงอีกแค่
ขึ้นนี่น่ะบ่ลงนี่น่ะนะ พูดอ่ะ
ขึ้นอย่าง
มีควันดำๆนะคะ อยู่เรื่อยๆอยู่
ทางเห็นป่ะ
เอ้ยมันคมหน่อยมันบ่ลงง่ายดอก
สมาชิกค่ะ สมาชิกปล่อย แต่ละคน
ตั้งแล้ว
เออ
มีความภูมิใจแฮง
ว่าหัน
นะ
ลมแห้งอยู่ใต้ลมแห้ง
แต่ว่ามันได้ส่วนเหรอเด้แต่ว่ามันอันนี้อยู่ดอก ตั้งแล้ว